อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ เช้านี้พ่อพงษ์พอเพียงมาที่สวนนะครับ วันนี้จะพามาชมแล้วก็มาเก็บมัลเบอรี่พันธุ์ดำออสตุรกีนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวตามพ่อพงษ์ไปชมกันเลยนะครับ นี่ครับคือมัลเบอรี่พันธุ์ดำออสตุรกีนะครับ ซึ่งก็เป็นมัลเบอรี่พันธุ์เมืองนอกนะครับ พันธุ์หนึ่งที่มีรสชาติอร่อยมากๆนะครับ หวานนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยก็จะเยอะนะครับ แล้วก็ผลก็จะสวยด้วยนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ขนก็ไม่มีครับ เห็นไหมครับ ผิวจะเนียนมากนะครับ ท่านผู้ชมติดผลดกนะครับ นี่ดูนะครับ เห็นไหมครับ ดกมากๆเลย เดี๋ยววันนี้เราก็จะทำการเก็บนะครับ เนี่ยอร่อยนะครับ หวานลูกใหญ่ผลใหญ่นะครับนี่ครับ อันนี้ถือว่ายังเล็กเพราะว่าเราไม่ค่อยได้บำรุงนะครับ ถ้าเราบำรุงดีๆ ดูแลดีๆ ให้น้ำดีๆเนี่ย ผลจะดกมากๆ แล้วก็ผลใหญ่มากๆนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ผลใหญ่เท่าไฟแช็กเลยนะครับ นี่ครับ ซึ่งก็เป็นมัลเบอรี่อีกพันธุ์หนึ่งที่ราคาขายค่อนข้างจะสูงนะครับ กว่าพันธุ์ อื่นๆที่พ่อพงษ์มีนะครับ นี่ครับ อร่อยมากๆนะครับกำลังสุกดกด้วยนะครับ นี่เขาเรียกว่าพันธุ์ดำออสตุรกีนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ผลเนี่ยผิวจะไม่มีขนเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ปกติแล้วมัลเบอรี่พันธุ์ ไทยนะครับ พันธุ์เชียงใหม่นะครับ หรือว่าพันธุ์กำแพงแสนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีขนนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้ก็คืออีก ต้นหนึ่งที่พ่อพงษ์ได้ปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกต้นหนึ่งที่อยู่ทางนู้นนะครับ เป็นดำออสตุรกีนะครับ ติดผลดกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ก็คือบริเวณสวนของ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ อันนี้เป็นหิมาลายันขาวนะครับกำลัง ติดผลนะครับ ใบร่วงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์เชียงใหม่นะครับ แต่ว่าไม่ได้พาชมนะครับ พันธุ์เชียงใหม่นี่เยอะ นะครับ เยอะมาก อันนี้เป็นดำออสตุรกีนะครับ ท่านผู้ชม นี่เป็นดำออสตุรกี แต่ว่าต้นนี้ อาจจะไม่ดกเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับนี่ มีติดผลนี่ครับ อันนี้ดำออสตุรกี นะครับ ผลจะใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ผลใหญ่นะครับนี่ จะเก็บกินนะครับ นี่มาดูต้นนี้ครับดำออสตุรกี นะครับ นี่ผลแดงๆเต็มเลยนะครับ อันนี้ดกครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ติดผลดกเลยต้นนี้ นะครับ นี่ เป็นดำออสตุรกีนะครับ นี่ครับ ดำออสตุรกีนี่จะ ผลเนี่ยจะไม่มีขนนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ผลใหญ่ใบนี่ก็จะเป็นใบที่แบบว่าหนานะครับ เขียวเข้มแล้วก็หนานะครับ ใบจะหนาจะแข็งนะครับ จะแข็งจะสากกว่าพันธุ์ เชียงใหม่ของบ้านเรานะครับ นี่ครับ ต้นนี้เป็นการเสียบยอดนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ ต้นตอนี้ก็จะเป็นตอของพันธุ์บุรีรัมย์ เป็นพันธุ์พื้นบ้านเรานะครับ ที่เขาปลูก ใช้ปลูกเลี้ยงไหมนะครับ แต่ว่าพ่อพงเอายอด มาเสียบนะครับ เอายอดของดำออสตุรกีเนี่ยมาเสียบ นะครับ การเสียบยอดนี่ก็คือเสียบเพื่อว่า ให้ มันทนแล้งนะครับ แล้วให้มันปรับสภาพ คือ หม่อนตัวนี้เป็นหม่อนเมืองนอกใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราเอายอด เอาต้นที่เป็นของพันธุ์เมืองนอกจริงๆเนี่ยมาปลูกที่ดินประเทศไทยเรานะครับ สภาพดินอาจจะไม่เหมาะ นะครับ การรากเน่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยต้องใช้ต้นตอที่เป็นพันธุ์ พื้นบ้านของ ประเทศไทยเรานะครับ เป็นพันธุ์เลี้ยงไหมเลี้ยงหม่อนนะครับนะครับ จะเป็นพันธุ์นี้นะครับที่เราใช้นะครับเนี่ย พันธุ์นี้นะครับจะเป็นพันธุ์บุรีรัมย์นะครับ ใบจะใหญ่มากนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ ใบจะใหญ่นะครับ ไว้สำหรับเลี้ยงไหมนะครับ ใบก็จะนิ่มๆหน่อยอ่อนๆนะครับ ไหมชอบกินนะครับ เป็นเลี้ยงตัวหนอนนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะครับ เก็บมัลเบอรี่พันธุ์ดำออสตุรกี นี่ครับท่านผู้ชมเรามาเก็บมัลเบอรี่พันธุ์ดำออสตุรกีกันนะครับ เห็นไหมครับนี่ ผลดำๆเยอะมากครับนี่อร่อยมากนะครับ นี่ ดกมากเลย นะครับ พันธุ์นี้ ผลจะสวยนะครับ สีก็จะสวยด้วย เพราะว่ามันไม่มีขนนะครับ ผิวมันจะเนียน นะครับ รสชาติก็จะหวาน อร่อยมากๆนะครับ หวานมากนะครับท่านผู้ชม น้ำเยอะนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดำออสตุรกีครับ ดกมากครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ ครับ ผลใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ดูครับนี่ นู่นครับดกมากๆเลย มีแต่ผลใหญ่ๆนะครับตรงนี้ นี่ ขั้วมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยนะครับเหนียวรู้สึกว่าขั้วมันจะเหนียวกว่าพันธุ์ เชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นพันธุ์บ้านเราพันธุ์เชียงใหม่นี่แตะหน่อยเดียวก็ร่วงแล้วครับ นะครับอันนี้ได้ดึงได้ใช้แรงดึงหน่อยถ้าไม่สุกมากจริงๆก็ เห็นไหมครับนี่ ถ้าไม่สุกมากจริงๆมันก็จะไม่ร่วงนะครับ ต้องได้ดึงนะครับ ขั้วจะเหนียวกว่าพันธุ์เชียงใหม่เราหน่อย นะครับมีแต่ผลใหญ่ๆทั้งนั้นเลย น่าทานมากครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่แบบว่าราคาที่เขาขายตามห้างนะครับก็จะราคาค่อนข้างจะสูง กว่าพันธุ์ไทยเรา หลายเท่าตัวเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ขนาดเราไม่ได้โน้มกิ่งนะครับท่านผู้ชมถ้าเราโน้มกิ่งลิดใบเนี่ยมันจะดกกว่านี้ครับอันนี้พ่อพงได้ปล่อยไว้ธรรมชาตินะครับให้ใบมันร่วงแล้วก็ให้มันติดเองตามฤดูกาลนะครับอันนี้เราไม่ได้ทำให้ออกนอกฤดู คือจริงๆแล้วมันเบอรี่เนี่ยถ้าเราโน้มกิ่งช่วยแล้วก็แต่งกิ่งลิดใบช่วยเนี่ยมันก็จะดกนะครับดกมากกว่านี้นะครับนี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่เป็นพวงเลย ครับ อันนี้มันติดเองตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เก็บต้นนี้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวตาม พ่อพงไปเก็บต้นทางโน้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บต้นโน้นกัน นี่ครับอีกหนึ่งต้นครับ เรามาเก็บต้นนี้กันเลย นี่ครับดำออสตุรกี เนี่ยผลแดงๆนะครับดกมากนะครับมีทั้งสุกแล้วแล้วก็ยังไม่สุกนะครับ มันเบอรี่นี่มันจะไม่สุกพร้อมกันนะครับในหนึ่งต้นนะครับ ก็ต้น หนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเก็บกินได้เป็นเดือนนู่นแหละครับ เพราะว่ามันสุกไม่พร้อมกัน นี่ โอ้ นี่ครับ เยอะนะครับที่สวนของพ่อพงษ์ได้ปลูกไว้ ส่วนมากก็จะปลูกมัลเบอรี่นะครับ เยอะนะครับ มีสายพันธุ์ดำออสตุรกี หิมาลายันขาว แล้วก็ไต้หวันนะครับ แล้วก็ที่เยอะที่สุดก็จะเป็น พันธุ์เชียงใหม่ครับ เชียงใหม่นี้ก็เป็นพันธุ์พื้นบ้านเรา เหมาะมากสำหรับ ทำน้ำ มัลเบอรี่นะครับ เอาไปทำแยมทำไวน์อย่างเงี้ยครับ ส่วนพันธุ์ดำออสตุรกีนี่เหมาะมากสำหรับไว้รับประทานสดนะครับ นี่ครับ เพราะว่า รสชาติจะดีมากครับ รสชาติจะหวานแบบกำลังพอดีครับ รสชาติดี นี่ครับ แล้วก็ผิวสวยนะครับ น้ำมัลเบอรี่ก็ในตัวก็เยอะครับ ส่วนพันธุ์ บ้านเรานะครับ คือพันธุ์เชียงใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะรสชาติก็จะ ออกหวานอมเปรี้ยวนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เอาไปทำน้ำมัลเบอรี่ทำไอศครีมมัลเบอรี่ทำสบู่มัลเบอรี่ทำ ครีมทาผิวมัลเบอรี่นะครับ ส่วนมากเขาเอาไปแปรรูปได้ หลายอย่างเลยนะครับ ท่านผู้ชม ทำไวน์นะครับทำน้ำปั่นนมสดมัลเบอรี่ นะครับ ทำได้หลายอย่าง นะครับ นี่นะครับ ดูดกมากเลย นี่ ครับ มัลเบอรี่ครับ
เก็บมันเบอรี่
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ